ดูนะคะทุกคน
ต้นคูเห็นบ่นี่ก็ได้
อัปเดตการเดินทางนะคะ
ต้นคูนี่ก็โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยทางพุ่นขึ้น เขาวงกตนะคะทุกคนเขาวงกตข้างหน้าค่ะ
แปลกตาแปลกหูขึ้น
โอ้ยเปลี่ยนไปไปเบิดทุกคนโอ้ยอันนี้ก็ปลูกอย่างแล้วใส่ ค่ะ อันนี้ปากถ้ำเข้าเขาวงกตนะคะทุกคน โอ้ยสวยงามมากเลยจ้า ปากถ้ำเข้าเขา ตีนเขา วงกตทุกคน
มีไม้ยอมมอง
สวยงาม จ้าโอ้ย โอ้ วิว อืมสวยงาม
มื้อนี้ย่าก็สิไปเบิ่งแม่ครู
นี่อันนี้ทางทางเข้าวันนั้นนะคะทุกคนวัด โอ้ยสวยงามมากทุกคนเลยมาเที่ยวมาเที่ยวเด้อ ทางเข้าภูเขาวัด เขามงกตนะคะทุกคน นี่นะจ้าถึงอันนี้เป็นวัดนะคะ นักท่องเที่ยวเขาพุ่นก็ไปเป็นทางเข้าเขา อืมสวยงามมากค่ะทุกคนทางผ่านมาทุกได้ก็ถ่ายให้ลูกอัปเดตให้ลูกให้หลานดู สวยงามมากทุกคนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะจ้า วันนี้อยากจะเข้าไปพูดแล้วลูกหลานเก้งหางแมววังปลาดู เนื้ออัปเดตให้ลูกหลานดูการเดินทางนำทางไปด้วย นะคะทุกคน นี่จ้ะ บรรยากาศภูเขา เขากันจ้า สะพานนั้นไม่โค้ค่ะทุกคน ไปโค้ไปคด ลงค่ะ ลงวัด งามเออมัน โอ้ย โอ้ย เข้าอีกเขาแล้วนะคะทุกคน มาถึงสวนเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน นี่นะคะอัปเดต โอ้ยงามทุกคนทุเรียนงามนะคะ อันนี้สวนวังปะดูวังปะดูแก้งหางแมวนะคะ อัปเดตให้ลูกหลานได้ดูกันค่ะชมสวน อยู่งามๆสวนทุเรียนกำลังให้น้ำ ทุกคน กำลังให้น้ำสวน <laughs> เนี่ย ให้น้ำนะคะลองพูด ทุเรียนงามงามลูกหลานเป็นแถวเป็นแถวไปเลย เนี่ยสวยงามต้นทุเรียนเยอะ อัปเดต กำลังให้น้ำมัน วิวตะพูน ทุกคน นี่แหละ สวยงามทุกคน
เวลาเวลาตัดเราไม่ต้อง
วิวดีนะคะ
ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยเลย
ด้านทางพุ้นก็สิเป็นตีนเขานะคะทุกคนตีนเขา ป่ายางแล้วก็สวนทุเรียนไมโครมาแล้ว นี่แหละ
ผมเลย
คันนั้นแหละพ่อคันที่ตามอัน
ตัดยาร้อย
หน้าเรามานั่นแหละนี่แหละมาดูไมโครไมโครกำลังจะมาอันเข้านี่แหละทุกคน
นี่แหละตรงนี้มันสองคม
ให้ลูกหลานได้ดูกัน
เดี๋ยวฝนไทย
สวยสวยลูกหลานวิวสวยงามมาก
มีใครพัดเดียว
ตรงพุ่นก็เป็นภูเขา
ตัดยาไปเขา
ในตีนเขาแต่ธรรมชาติดีทุกคน วิวงามสวยสวย
ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย
ให้ลูกหลานได้ดูกันจ้าทุกคน พี่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
แต่มันสองคม
ดูไอ้แตงไทยทักว้าวว้าวแตงไทยแตงไทย แตงไทยเอ้ยว้ายว้าย
เก่าป่ะ
หายแล้ว
เก่าแค่เก่าอีกนะ
ทำท่าไหน
มาแล้วค่ะ
ออกมา
มาถึงแล้วค่ะ
มีจริงๆนะ พี่เขยก็ไปติดที่งานศพเหมือนกัน
เออ
มันเก่าเลยไม่ลงให้
คันเก่าหรือเปล่าเนี่ย
เก่า
โอ้อันนี้แหละทำได้ไอ้คันเล็กๆ
โอ้ลงไปนะคนทุกคน สวน
เหมือนเดิมมันแหละ
งามงามกำลังให้น้ำให้ในมัน
แต่ถ้ารอฝนแห้งมันไม่แห้งให้หรอก
มันไม่แห้งหรอกมันหมาด
สวยงามมากทุกคน
มันไม่แห้งกิบเลยหรอกในนาน่ะ
มันจะลงได้หรอ
ลองต้องลองดูลองไปดูแต่ก็หมาดอยู่อย่างนั้นน่ะมัน
ดูตาม
ก็อยู่อย่างนั้น
อืม
แล้วเดี๋ยวฝนก็ตกลงมาอีก
ฝนตกแค่เก่า
อืม
ตอนนั้นยังแห้ง
กำลังลากนะคะทุกคนทอยไมโครเข้าไปข้างใน ไมโครมาถึงแล้วเตรียมไปดูกันเลยทุกคนไมโครจะมาจกล่องลงไปข้างล่างพูนแหละ ตามไปดูกันเลยจ้า
เฮียไม่มา เฮียเข้าไหม
อันนี้ยายค่ะทุกคน ยายนะคะ ทุกคน ไมโครมาถึงแล้วกำลังเตรียมจะไปลง พูนแหละพุทโธ
มาทีนึงแตะตังค์บ้างไหม
ดูกันต่อลูกหลาน สวยงามๆเนาะ สิพาลงไปดูข้างล่างพูดนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ สั้นหน่อยเด้อลูกหลาน ด้านทางนี้ กำลังอันนั้นค่ะ เนี่ย หมูเพิ่นกำลัง นั่นไปเปิด ตาน้ำ เปิดตาน้ำเปลี่ยนน้ำล็อกน้ำนั่นแหละค่ะทุกคน สวยไหมทุกคนสวยไหม นี่จ้ะ ปู่กำลังดูพากันดูล่องน้ำอยู่ทุกคน ตอนที่แม่โคจะเข้า นี่ค่ะ อันนี้เป็นตีนเขาเด้อทุกคน สวนตีนเขานะคะนี่ สวนปู่กัน เบิดเพิ่นกำลังวางแผน กำลังวางแผน จะขุดลงตรงไหนระบายน้ำตรงไหน โอ้ นี่ นี่แหละทุกคน สวยสวย อันนี้ตรงที่ราบ อันนี้ โอ้ยาวยืด ทุกคนคาบ้าน ตรงปกติเป็นสะพาน สะพานนะสะพานนะคะทุกคน สวยงามมากเลย ตรงล่าง ตรงเนิน ไกลไปเลยรอบๆ เลทให้ดูกัน สวยไหมทุกคน กำลังเปิด ตาน้ำให้น้ำสามสิบนาที หรือว่ายี่สิบนาทีแล้วก็เปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนตาน้ำล็อกน้ำมัน ให้แบบนี้แหละทุเรียนจะได้งาม สดชื่นสวยงามมากเลยนะคะ สวยทุกคน มานะแสดงการรีวิวให้ลูกให้หลานได้ดูกัน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะอันนี้สวน วังประดูคือแก้งหางแมวนะคะทุกคน มาจากที่กะไก่อยู่นะคะจากบ้าน ระยองมาถึง แก้งหางแมว ไก่อยู่ ปู่กำลังเลาะ เดี๋ยว ไมโครจะเข้ามาจกร่องระบายน้ำ มาดูกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลานไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่เด้อลูกๆหลาน เอฟ ซี ทุกคน วิวสวยๆ ภาคพี่ภาคน้องลูกๆหลานๆคนที่เป็นป่ายาง นะคะทุกคน ป่ายางสวนทุเรียนนั่นแหละ บนตีนเขา วิวดีๆงามมากทุกคน บรรยากาศดีดีทุกคน อ่าเจอกันใหม่นะคะ ลูกหลานทุกคนทุกคนนะคะ พี่น้องทุกท่าน พี่น้องต่างชาติของเราด้วยเด้อ Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much.